สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ SP พรพรกับเซฟตี้เอก เดินทางท่องเที่ยวค่ะ เที่ยวในวันหยุดนะคะ จะไปวัดพระแก้ว ที่เชียงของก็เดินทางไป ตามถนนที่จะไปทางอำเภอเทิงค่ะ อำเภอเทิงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็เดินทางชม ถนนชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็พาเที่ยวตามเคยในวันหยุดค่ะ ตรงข้างหน้านี้ก็เป็นแยกไฟแดงอยู่บริเวณตลาดสด ห้วยสัก ค่ะก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของการเดินทาง เที่ยวในจังหวัดเชียงราย วันหยุดนี้ก็ไปที่วัดพระแก้วขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ